การประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วงเงิน สามล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้านบาท วาระแรกสิ้นสุดลงแล้ว หลังใช้เวลาการพิจารณา สาม วัน ภาพรวมการอภิปรายเป็นไปด้วยความเรียบร้อย โดยการอภิปรายของสสฝ่ายค้านที่ไม่เห็นด้วยกับงบประมาณฉบับนี้ มุ่งเน้นอภิปรายถึงการจัดสรรงบประมาณที่ไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันที่บางกระทรวงได้รับงบประมาณน้อย ทั้งที่เป็นกระทรวงที่มีความสำคัญ รวมทั้งการจัดสรรงบประมาณที่ส่อให้เห็นว่าอาจมีความไม่โปร่งใสเกิดขึ้นโดยนายสุทินคลังแสงประธานวิปฝ่ายค้านอภิปรายสรุประบุว่าการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถือว่าเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่กำลังจะฟื้นเศรษฐกิจของประเทศ หากการจัดสรรงบประมาณผิดพลาดจะทำให้เศรษฐกิจไม่สามารถเดินไปข้างหน้าได้
คราวนี้นี่เป็นการจัดงบประมาณในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ ประเทศเราป่วยมา เราลำบากมาประชาชนลำบากมา ประสบวิกฤตมา สามสี่ ปี การจัดงบประมาณเที่ยวนี้เป็นช่วงที่กำลังจะงงหัวกำลังจะฟื้นกำลังขยับตัวกำลังจะฟื้น เราก็อยากให้ฟื้น การจะให้ฟื้นเนี่ยมันจำเป็นต้องมีความละเอียดในการที่จะจัดเม็ดเงินงบประมาณ
จากนั้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้กล่าวขอบคุณสมาชิกที่ร่วมกันพิจารณางบประมาณที่รัฐบาลเสนอ แม้ว่าการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีจะอยู่ภายใต้งบประมาณที่มีอยู่อย่างจำกัด รัฐบาลก็ยังให้ความสำคัญกับประชาชนและผลประโยชน์สูงสุดของประเทศ
การจัดทำร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายฉบับนี้ ทั้งนี้ก็เพื่อสนับสนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจและสังคม ภายหลังจากภาวะวิกฤตที่เกิดขึ้น จากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และสถานการณ์โลกในปัจจุบัน ตลอดจนขับเคลื่อนการพัฒนาตามแนวทางของยุทธศาสตร์ชาติ ให้เกิดความต่อเนื่องในการสร้างโอกาส สร้างความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำ ทั้งนี้เพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนและประเทศชาติ รวมทั้งสนับสนุนให้เศรษฐกิจมีความเข้มแข็งและเติบโตอย่างมีเสถียรภาพ
ทั้งนี้หลังการอภิปรายเสร็จสิ้นที่ประชุมได้ลงมติรับหลักการวาระแรกร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยคะแนน สองร้อยเจ็ดสิบแปด เสียง ไม่เห็นด้วย หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เสียง งดออกเสียง สอง เสียง พร้อมตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณา เจ็ดสิบสอง คน กำหนดระยะเวลาแปรยติ สามสิบ วัน นัดประชุมนัดแรก สิบสี่ มิถุนายน เวลา สิบสี่ นาฬิกาและประธานได้สั่งปิดการประชุมในเวลา หนึ่งนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที ศักดิ์สิทธิ์ประดับศิลป์รายงาน